นี่ เดี๋ยวสอนวิธีขึ้นอีกวิธีหนึ่ง
นี่นะครับพี่ดุ่ย พี่ดุ่ย เอาจริงเหรอ
อ่ะ เอาดู
จะบินไปถึงเชียงใหม่เหรอ
นี่ดันกระแทกขึ้นนิดเดียว
โอ้
เห็นเปล่า
โห
เห็นไหม อ่ะ ไปเลยเห็นไหม
เออ เฮ้ย ถ้าบินไปถึงเชียงใหม่ก็ดีอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ นี่เอาให้ดูอีกที นี่ดู กดให้เป็นตัววีอย่างงี้ใช่ไหม
โอเค
อ่ะเครื่องมันจะร้อนงี้นะ ดูนะไม่ได้กดนะ กระแทก เห็นไหม
โห
<laughs>
โห ถ้าบินไปถึงเชียงใหม่ตอนนั้นอ่ะ ที่บินไปถึงเชียงใหม่อ่ะ
ที่ไหน
ก็ตอนนั้นที่พี่ดุ่ยบินไปอ่ะ เชียงใหม่อ่ะ
<laughs> เอาดูมาอีกทีหนึ่ง ซ้อมให้คล่อง ดูนะรีโมทไม่ได้กดกระแทก เถอะ
มันดีนะพี่ดุ่ย
ฮะ
เนี่ยดี มันดีนะ มันดี มันดีเขา